โอ้โฮ อร่อย
ลูกใหญ่
พอแล้วค่ะ นี่ ๆ ช่อเนี้ย
ขึ้นขึ้น
ฮัลโหล ฮัลโหล dear ค่ะ ช่อนี้
อ๋อ
ๆ
อืม อร่อย
อร่อยพี่ มันหวานนำ แล้วอร่อย
ตำอืม
อร่อยมากค่ะ
ตำส้มตำกับกุ้งแห้งนะ ตำแบบตำไทยอ่ะ
อ๋อ สวัสดีครับ ที่ไหนครับ ที่อเมริกาจ้ะ มันดกมากเนี่ย อยาก อยากได้เนี่ย เนี่ย เนี่ย <chuckles> โอ๊ย พี่โน้มมันลงมาหน่อย ดูสิ โอ๊ย มันเอื้อมไม่ถึงค่ะ กิ่งเนี้ย ถ้าหากยืนตรงเนี้ยค่ะได้เนี่ย ยืนตรงเนี้ย ยืนตรงเนี้ยได้ เปล่า ถ้าเรายืนแล้วเราเอื้อมถึงเลยอะ
อืม
ถ้าเป็นต้นที่บ้านพี่ ค ปีนได้ไหม พี่ปีนต้นไม้ไม่เป็นเหรอ
ได้
สบายเลยใช่ไหม โอ๊ย เนี่ยพี่นี่ เนี่ย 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 เฮ้ย เนี่ยค่ะ เอื้อ โน้มดึงกิ่งลง
ลูกเล็กเนาะ
เล็ก ไหนเอามาชิมก่อน ฝั่งนี้มันอาจจะอร่อย
มันเก็บได้ไงก่อนเดี๋ยวโน้มโน้มกิ่ง
ดึงมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
<chuckles>
โอ้โหคนแล้วคนเก็บก็สูงสูง
ดึง อา
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกิ่งมันหัก
โอ๊ยหลุดเสียแล้ว โอ๊ย โอ๊ย <chuckles> แล้วเนี่ยค่ะ เนี่ย
อืมกิ่งนี้ ตรงนี้ได้ไหม
โอ๊ย
เนี่ย
อุ๊ย ๆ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 ค่ะ
เนี่ยกิ่งนี้ได้ไหม
ดึงเลยค่ะ ดึงเลย โอ้ ได้ ๆ ว้าว แต่ไม่มีถุงอะสิ โอ้ ได้ค่ะ ได้เลย
ถุงอยู่นู่นดึงไว้ก่อนนะมาแต่พี่ไปเอาถุง
ดอา ค่ะ โอเค ได้ ๆ เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวไม่ต้องมาเดี๋ยวค่อยดึงกันเดี๋ยวพี่เอาถุงก่อนเดี๋ยว
ค่ะ ๆ ค่ะ อืม อื้อฮือ
เดี๋ยว
เสียดายในรถพี่ไม่มีถังนะ ถ้าใส่ถังเราหยิบโยน หยิบโยนค่ะ พอเป็นถุงแล้วปากถุงมันหุบอะ ขอบคุณ ห้า กำลังใจนะคะ แล้วก็ขอบคุณ
อืม อ่ะเอาชิมจ้ะ
พอแล้วชิมมากแล้วค่ะ
ชิมจนท้อง <laughs> ชิมจนกินจนอิ่มไม่ต้องข้าวกลางวันเลยนะ
พี่นี่ก็ห่วงแต่ข้าวนะ
อ้าวโอ้
ห่วงแต่กิน ข พี่ พี่
เดี๋ยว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 
อา เอาถุงใส่ค่ะ
ขอ
ใส่ถุง โอ้ <chuckles> โอ๊ย ปวดแขน โอ้โฮ ดูสิ
อยู่เมืองไทยนะ
มัน มันสวยจริง ๆ ถ้าอยู่เมืองไทย โอ้โฮ หวานปากเลยล่ะค่ะ
ขายได้สบายเลย
อ้าว นึกว่าจะบอกว่าจะได้เก็บกัน
ไม่ก็พูดถึงไม่พูดถึงว่าใครมีต้นเนี่ย
กับบอกขาย ค่ะ ค่ะ
คนไม่มีก็คนท้องก็แจกเข้าไป โอ้โห
หล่นเห็นไหม
โหมันไม่หวานอันนี้จะหวาน
อาทิตย์หน้าเนี่ย อาทิตย์หน้าเนี่ยจะเสียแล้วนะเนี่ย โอ้ โอ้โฮ สวยจัง ค่ะ <chuckles> อา ถุง ถุงใส่นี่หน่อยค่ะ ใส่นี่ด้วย ต้องเปลี่ยนมือถือแล้ว มือซ้ายปวด ปวด แขนซ้ายปวดมาก ดึงเลยค่ะ มา เดี๋ยวหนูดึงให้ อะ พี่เก็บเลย หนูดึงให้ค่ะ พี่เก็บใส่ถุงเลย เนี่ยค่ะ เนี่ย ๆ ช่อแดง ๆ เนี่ย เออ ๆ นั่นแหละ เก็บเลย นี่นะคะ นี่ ๆ ๆ ๆ
ไฟมันขนาดนี้ก่อน ไปยิงแล้วเก็บไว้นะ
โอ๊ย อยากกินลูกนี้ โอ้โฮ อยากได้จังเลยอะน่ะ ค่ะ
ไหน
นั่นน่ะ ดูสิเนี่ย ๆ ๆ เหมือนช่อมะไฟเลยค่ะ เหมือนช่อมะไฟเลย ขอเก็บหน่อยเถอะ
หักหักจริงมั้ยเนี่ย
หักกิ่งให้หน่อยค่ะ
เดี๋ยว
หักเป็นช่อเลยค่ะ อึบ ๆ ๆ เดี๋ยวดึงให้ อะ ไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คิดว่าหักไม่ได้ค่ะ เพราะมันเหนียว
เออ
ได้ไหม ไม่ได้เห็นไหมเหนียว
ได้
<chuckles> มีอย่างเดียวที่ทำไม่ได้ <chuckles>
เอาจับไว้นะจับไว้นะ
อา ๆค่ะ ๆ ๆ
นิ้วติด
มัน มันเหนียวใช่ไหม? เนี่ยมันเริ่มจะร่วงแล้วค่ะ อีกอาทิตย์หนึ่งเนี่ย แค่แตะกิ่งมัน ลูกมันจะร่วงเลย